สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะ ก็สำหรับวันนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุลมเนาะ ได้แก่ชาวราศีกุมภ์เมถุน แล้วก็ราศีตุลนะคะ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดวันที่ได้ตามคลิปด้านล่างเลยนะ เป็นดวงความรักของเดือนมิถุนายนนะคะ 2566 นะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่พลังงานของชาวธาตุลมกันก่อนเลย เป็นสถานการณ์โดยภาพรวมนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณมาดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง อาจจะเจาะจงเป็นบางเรื่องราวแล้วก็สถานการณ์ไปนะคะ เพื่อนๆถ้ารู้สึกว่าพลังงานตรงกับตัวเองก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะ แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ตรงนะคะ ก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุลมนะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ มีไพ่ Knight of Wands นะคะ ขออนุญาตนะ Chariot นะคะ ไพ่ The Fool นะคะ ต้องบอกว่าพลังงานของชาวธาตุลมนะ ในช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างมีความรู้สึกว่า เหมือนกับเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง แต่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าคุณไม่ยอมแพ้กับสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเลย แม้บางอย่างมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ หรือว่ามันไม่ได้เป็นในแบบที่คุณคิดอะนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ย ถ้าเจอกับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรแล้ว ช่วงนี้เนี่ยเรามองว่าคุณพร้อมพุ่งชนเลยนะ พลังงานค่อนข้างเป็นอิสระมากยิ่งขึ้นค่ะ หรือหลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์ในการเดินทางมากขึ้นเนาะ ก็รู้สึกว่าชาวธาตุลมในช่วงนี้ค่อนข้างได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากยิ่งขึ้นนะคะ มีไพ่ราชาถือไม้เท้าด้วยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ในเรื่องราวของความสำเร็จ แต่ว่ามีความเหนื่อยความยากอยู่นะคะ ก็คือกว่าที่เราจะสำเร็จเนี่ยก็จะต้องฟันฝ่ากับอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยเนาะ รวมถึงในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน ตัวคุณอาจจะโฟกัสที่ในเรื่องของการงานค่อนข้างมากนะคะ ในช่วงเวลานี้ ขอดูเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ จะเป็นยังไงเอ่ย สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้มีไพ่10ดาบขึ้นมา 5ไม้เท้าค่ะ มีไพ่ The Tower นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะ สถานการณ์ความรักของคุณดูแล้วจริงๆมันมีแนวโน้มในการพัฒนาไปในทางที่ดีนะ หมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น 3เหรียญออกมาคู่กับ The Tower นะคะ ก็รู้สึกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน หรือว่ามีโอกาสได้สานสัมพันธ์พัฒนาไป แต่ต้องบอกว่ามันมีไพ่10ดาบ แล้วก็5ไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะคะ คุณอาจจะต้องลดในเรื่องของความมั่นใจในตัวเอง หรือความคิดตัวเองที่อาจจะเป็นรู้สึกว่าเอาเป็นใหญ่มากเกินไป หรือว่าเอาเป็นหลักอะนะคะ ไม่ฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง หรือความขัดแย้งปัญหากับคนรอบๆตัวเนาะ ต้องพยายามลดอารมณ์ลงด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะมีความมั่นใจในตัวเองที่ค่อนข้างเยอะเนาะ รวมถึงเรื่องราวต่างๆเนาะ การทำงานหรือเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ อุปสรรคปัญหาชีวิตที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยหนักมากๆนะคะ ในช่วงเวลานี้เนาะ ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ ชาวธาตุลม ขอดูเพิ่มเติมหน่อยสถานการณ์ความรักนะคะ ของชาวธาตุลมนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ โอ้โห ไพ่ดาบมาเต็มมากๆ 9 ดาบนะคะ มีไพ่4เหรียญขึ้นมา คุณค่อนข้างคิดมากคิดเยอะนะ อาจจะรู้สึกเหงาๆด้วยในช่วงเวลานี้ คิดถึงคนเก่าๆอยู่หรือเปล่าคะ แต่อาจจะติดอยู่กับปัญหาอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะต้องเคลียร์ ซึ่งเราเปิดมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินเนาะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวคุณช่วงนี้ค่อนข้างคิดเยอะ พยายามอยากคิดอะไรให้รอบคอบมากขึ้นนะคะ หลายๆอย่างที่มันเครียดคุณเอาออกไปจากในหัวไม่ได้เลย รู้สึกว่า มันยังวกยังวนอยู่ น่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเก่าๆ รู้สึกว่าอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่ก็ทำได้ยากนะคะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูเพิ่มเติมกันค่ะ มีไพ่ The Magician นะคะ มีไพ่ The Sun Hangman แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีถือเหรียญเนาะ เรามองว่าหลายๆคนในที่นี้นะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่า อยากที่จะหยุดนิ่งหยุดพักเนาะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันมาพร้อมกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณอาจจะพักเบรกอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วได้เริ่มต้น อะไรใหม่ๆที่มันมีความสดใสมากขึ้น หลายๆคนที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการปรับตัวเข้าหากันมากขึ้นเนาะ พูดคุยทำความเข้าใจกันนะคะ คนที่มีคนคุยด้วยเนาะ แล้วก็พัฒนาสามารถที่จะพัฒนาไปสู่ความมั่นคงในอนาคตได้เหมือนมองเป้าหมายของความมั่นคงร่วมกันเนาะ เรามาดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ ชาวธาตุลมนะคะ แล้วจะมีใครเข้ามาหาคุณไหมในเดือนมิถุนายนนี้ มีไพ่8เหรียญน่ะ เหมือนใครกำลังรอคอยอดทนพยายามอะไรสักอย่าง The Star ความหวังใหม่ได้นะคะ ที่จะผ่านการฟื้นฟูเยียวยามาแล้วนะ Judgment ขึ้นมาแล้วก็ Nine of Swords เรามองว่าอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ที่เขาฟื้นฟูตัวเองหรือปรับปรุงตัวเองกลับมา อยากที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ดูแล้วก็ยังมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง ที่มันยังเข้ามาอยู่นะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อยจะมีการ take action อะไรจากเขาคะ มีไพ่7เหรียญ เหมือนเขาก็กำลังรอคอยอะไรบางอย่าง เหมือนวางแผนแล้วก็รอเก็บเกี่ยวผลของการสำเร็จนะคะ ของความสำเร็จเนาะ ทีนี้เนี่ยมีไพ่4ถ้วยขึ้นมา Justice เหมือนกับมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่เป็นการตัดสินใจที่คุณรู้สึกว่าโอเคค่ะ แฟร์ เป็นไปด้วยเหตุผล มีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นหรือว่าจุดติดความสัมพันธ์ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะ เรามีความรู้สึกว่าหลายๆคนในที่นี้นะคะ จะใช้อารมณ์น้อยลงในการคิดตัดสินใจ พูดคุยกันด้วยเหตุผลหลักความเป็นจริงมากขึ้นนะคะ มีไพ่4ถ้วยขึ้นมาด้วย ก็มองเห็นแล้วว่าดูในเรื่องของเขาอาจจะภายนอกเนี่ยแสดงเหมือนว่าไม่สนใจคุณหรือว่าไม่ใช่ ช้อยคุณไม่ใช่ตัวเลือกทางเลือกอันดับหนึ่งนะ แต่ในใจเขาลึกๆเนี่ยก็คือกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่นั่นแหละ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ ขอดูแนวโน้มเอาคำเลยให้ชาวธาตุลมนะคะ มีไพ่ Page of Swords ขึ้นมาเป็นตัวแทนของชาวธาตุลมได้นะ Knight of Swords นะคะ 9 ดาบมาซ้ำเลยนะ 5 ถ้วยก็มา แล้วก็ 2 ดาบ มันมีพลังงานของการลังเลตัดสินใจเสียดายกับเรื่องเก่าๆในอดีต บางอย่างที่ยังยึดติดที่ยังเอาออกไปจากในความคิดไม่ได้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ตัวคุณน่าจะกำลังลังเลอะไรบางอย่างอยู่หรือตัวคุณตัวเขาอะนะคะ มันยังเสียดายกันและกันนะคะ แต่ว่า เหมือนกับมีสถานการณ์หรืออะไรบางอย่างเนาะที่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจยังไม่ได้อย่างที่คิดนะคะ ก็เลยเกิดความลังเลเกิดขึ้นเนาะโอเค มาดูเพิ่มเติมกันนะคะ มีไพ่3เหรียญค่ะ ไพ่เดท ไพ่ The Strength แล้วก็ The World นะคะ ต้องบอกว่ามีโอกาสในการประสบความสำเร็จนะกับเรื่องราวของเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ อาจจะเป็นทั้งในเรื่องของการเงินการงานความรักนะคะ มีไพ่เดทขึ้นมา3เหรียญขึ้นมาเรามองว่า มันจะมีการได้พัฒนาหรือวนกลับของอะไรบางอย่างของคนเก่าๆ อะไรที่มันจบไปแล้ว มันอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็การจัดการการแก้ไขปัญหาต่างๆ มันจะเอาอยู่นะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุลมทุกท่าน แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูคำแนะนำจากไพ่กันนะคะ ว่าจะแนะนำคุณยังไงบ้างนะ ชาวธาตุลม คำแนะนำจากไพ่ค่ะ มีไพ่4ดาบนะคะ ต้องมีช่วงเวลาในการที่คุณได้ healing ตัวเองนะ ไปโฟกัสในเรื่องราวของการเงิน การแก้ไขปัญหาชีวิตอุปสรรคต่างๆนะคะ มีอัศวินถือเหรียญแล้วก็อัศวินถือไม้เท้าราชาถือดาบนะคะ หลายๆอย่างคุณอาจจะต้องทำให้มันชัดเจนมากขึ้น แต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยเรามองว่าคุณต้อง healing เยียวยาตัวเองให้มันเสร็จสมบูรณ์ก่อนนะคะ ความรู้สึกต่างๆที่ผ่านมาหรือความรู้สึกที่มันไม่ได้รับการเติมเต็มเนี่ย เติมเต็มตัวเองให้เต็มที่ก่อนนะ โอเค ขอดูคำแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ชาวธาตุลมคะ ดูกันแบบยาวๆเนาะ มีไพ่8ไม้เท้านะคะ 10ไม้เท้า The Sun โอ้โห แล้วอะไรอีกจ๊ะ Page of Wands นะคะ ไม่ต้องกังวลไปละกัน เรามองว่าคุณพยายามติดต่อสื่อสารกับคนที่คุณอยากคุยให้มันมากกว่านี้หน่อย หรือแสดงออกมากขึ้นหน่อยนะคะ ในเรื่องของการ connection กัน ก็แนะนำเนาะ เป็นไพ่แนะนำทีนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันหนัก มันเหนื่อยนะคะ อาจจะต้องพยายามจัดการให้มันโอเคเนาะ เพราะไม่งั้นมันอาจจะกระทบกับในเรื่องราวของความรักความรู้สึกของคุณได้นะคะ มันมีเกณฑ์ในการเริ่มต้นอะไรที่สดใสสวยงามอยู่แล้วนะ The Sun ขึ้นมานะคะ แล้วก็ออกมาบอกเลยว่า คุณน่าจะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่หรือคนเดิมนะ ลองดูนะคะ โอเค แต่เรามองว่าไม่ว่ายังไงนะ มันทำให้คุณมีพลังงานของความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอดูเป็น Oracle Card ให้กับชาวธาตุลมหน่อยนะคะ มีไพ่ Flower นะคะ ไพ่ Lighthouse ค่ะ แล้วก็ไพ่ Sun นะคะ ชาวธาตุลมในช่วงนี้อยากให้คุณใจดีกับตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็เป็นตัวของคุณเองนะ อย่าแบบสงสัยเลยว่าคุณดีพอหรือเปล่า คุณแบบดีพอที่จะมีความรักไหม คุณควรคู่กับสิ่งเหล่านี้ไหม ตัวคุณดีพอนะคะ อยากให้เรื่องราวความรักของคุณเป็นแบบไหน อยากเติมความสดใส เติมความสุขยังไง วาดมันลงไปได้เลยค่ะ ใส่มันเข้าไปได้เลยนะ ในเรื่องราวชีวิตของคุณนะคะ คุณกำหนดมันได้เองนะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ก็มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขออวยพรให้ทุกท่านนะ ได้พบเจอกับเรื่องราวดีๆนะคะ อย่างที่คุณต้องการเนาะ ก็ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการนะคะ ก็ขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกๆไป ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ เป็นภาพรวมเท่านั้นเนาะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ